เทพพรหมผู้วิเศษในโลกวิญญาณ ทุกครั้งท่านจะติดต่อกันเนี่ย ก็จะใช้โทรจิตถึงกันก่อนนะ มีอยู่คืนหนึ่ง พญานาคได้มาปรากฏกาย ต่อหน้าอาจารย์ ทันใดนั้นอาจารย์ก็รวมจิตเข้า แล้วก็ถอดกายทิพย์ออกมาทันทีนะ อันนี้เป็นภาวะประจวบเหมาะ เรียกว่าได้รับโทรจิตถึงกันก่อนแล้ว ร่างกายเนื้อก็หมดความรู้สึกไป กายทิพย์ที่ออกมาก็เหมือนกับงูลอกคราบ ไส้ยปล้องที่หลุดออกจากปล้องหญ้า หรือการชักดาบออกจากฝัก ความรู้สึกมารวมอยู่ที่ในกายทิพย์นั้นนะ แล้วพญานาคสองท่านที่ยืนซ้ายขวาเนี่ยอยู่ในอาการที่สำรวม เหมือนกับว่าท่านเป็นผู้ติดตามนะ ส่วนท่านที่ยืนอยู่ตรงกลางนั้น ก็มีลักษณะสง่าภูมิฐาน หน้าตานี่จะขึงขังด้วยกันทั้งหมดนะ แต่เป็นความขึงขังด้วยความจริงใจ ไม่เหมือนมนุษย์ที่มีความขึงขัง แต่เป็นไปด้วยความโกรธนะ อันนั้นก็เป็นเรื่องกิเลส แต่ความขึงขังของพญานาคนี้ เป็นไปด้วยคุณธรรมคือความจริงใจ จึงกล่าวว่าพญานาคมีสภาวะของคุณธรรมที่สูงกว่ามนุษย์ ท่านพูดกับอาจารย์ว่ายินดีที่อาจารย์มาสร้างสถานปฏิบัติธรรมอยู่ในสถานที่นี้ และเมื่อมาปฏิบัติธรรมกันแล้ว ขอให้ทุกท่านนะ หลังจากกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ขอให้แผ่เมตตา ตั้งใจจริงๆจังๆนะ สักครั้งหนึ่ง เป็นประจำทุกคืนของแต่ละคนที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม อันนี้ท่านขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วท่านก็อนุโมทนา จากนั้นท่านก็ลาจากไป เมื่ออาจารย์ได้จัดปฏิบัติธรรมโดยมีคณะครู และก็นักเรียนมาร่วมประพฤติปฏิบัตินั้น ก็ปรากฏว่ามีเรื่องแปลกที่พญานาคไปเข้าฝันท่านผู้ปกครองของนักเรียนนะที่อยู่ในชั้นมัธยมปลายที่จะมาร่วมปฏิบัติธรรม โดยมีลักษณะอาการดีใจนะ และท่านก็แสดงสภาวะให้เห็นถึงสถานที่ปฏิบัติ ว่าเป็นหลังคาสีเขียวนะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยท่านผู้ปกครองก็ได้พา บุตรธิดามาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วท่านก็มาส่งนะ หลังจากที่มาเห็นหลังคาสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นศาลาปฏิบัติธรรม พระวิหารหรือที่พักสำหรับนักภาวนาทั้งหลายเนี่ย ท่านก็ดีใจว่า โอ้ นี่ไงที่เห็นแล้วในความฝันนะ ท่านว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยยินดีพอใจมาก ที่บุตรธิดาของท่านได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม ได้มาศึกษาพระพุทธศาสนา โดยมีอาจารย์เป็นผู้นำนะ ซึ่งอาจารย์ก็ได้บรรยายธรรมทั้งเช้าทั้งเย็นนะ เรียกว่าจูงจิตจูงใจให้เห็นถึงผลประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัติธรรม เท่าที่จะทำได้ แล้วก็ได้พาลูกศิษย์ทั้งหลายที่มาปฏิบัตินี้นะ ให้ได้ลงมือประพฤติปฏิบัติอานาปานสติภาวนา มีการเดินจงกรม ยืนภาวนา แล้วก็นั่งสมาธิภาวนาเป็นต้นนะ นี่จึงเรียกว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้เข้ามาสู่จิตใจของพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นสิ่งที่เทพพรหมผู้วิเศษ ท่านยินดีพอใจมากเลยทีเดียว